สวัสดีจากสวีเดนค่ะ ไปแล้วไปแล้ววันนี้หิมะตกหนักมากค่ะ ต้องออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปนอร์เวย์เร็วกว่ากำหนดนะคะ อยู่สวีเดนไปทำงาน ที่นอร์เวย์จ้า วันนี้หิมะตกหนักมาก คุณสามีบอกว่าให้รอสิบนาทีนะ แล้วเดี๋ยวค่อยลงมาค่ะ เพราะว่า ไม่มีทางเดินเลยค่ะ สามีลงมาก่อนประมาณสิบนาที นี้ มากวาดทางเดินค่ะทุกคน ที่นี่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ไม่ใช่หน้าที่ของคุณสามี แต่เขาจะลงมาทำแบบนี้ตลอดเลยค่ะ ปกติจะมีรถที่จะมาเกรดทางเคลียร์ทางเข้าออกให้นะคะ แต่ถ้าเราออกเช้ามากแบบนี้บางทีเขาก็มาไม่ทันค่ะ คุณสามีก็ทำไปจ้า ส่วนเราพาทุกคนเดินลุยหิมะกันนะคะ วันนี้หิมะสูงมากน่าจะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรได้ค่ะ ตกมาเมื่อคืนตลอดทั้งคืนเลย มาดูรถที่จอดไว้นะคะ ข้ามคืนคืนเดียวนะทุกคน รถ หิมะหนามาก สามีบอกว่ารอแป๊บหนึ่งนะเธอ โอ้โห ใครจะไปรอจ้าทุกคน เห็นแบบนี้คือหนาวมากนะคะ วันนี้อุณหภูมิลบเจ็ดองศา ตอนนี้หิมะตกลงมาพร้อมกับเม็ดฝนด้วยค่ะ ก็ยิ่งหนาวไปใหญ่เลยจ้า ก็ไม่รอคุณสามีนะคะ เดี๋ยวช่วยกวาดหิมะออกจากรถ หิมะตกใหม่ๆแบบนี้มันจะนุ่มฟูค่ะ เราใช้ไม้กวาด กวาดออกได้เลยนะคะ ก็ช่วยเขานิดนึงค่ะทุกคน สามีบอกให้ยืนรอก่อน เดี๋ยวเขาจะมาเคลียร์หิมะออกให้ เราจะได้เปิดประตูเข้าไปในรถก็ไม่รอจ้า มาแล้วค่ะทุกคนจ้า หน้าที่ของเขาค่ะ คือ <laughs> ทำหน้าที่กวาดและรอนะคะ ทุกวันที่หิมะตกแบบนี้เราจะเจอรถเคลียร์ถนนอยู่ที่เส้นทางด้วยค่ะ ซึ่งจะทำให้รถเราไปถึงเป้าหมายได้ช้านะคะ ตอนนี้ก็ขับรถมาจากที่บ้านถึงด่านชายแดนสวีเดน กำลังจะข้ามไปที่ประเทศนอร์เวย์แล้วนะคะ ด่านชายแดนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ บางวันจะมี ด่านตรวจบ้าง แต่ว่า เขาก็จะรู้จักเราเพราะเราเข้าออกประจำนะคะ เขาก็เห็นหน้าหรือเห็นทะเบียนรถเราก็ผ่านไปได้เลย ก็จะอาจจะมีการสุ่มตรวจการขนของท้ายรถหรือไม่ก็สุ่มตรวจวีซ่าพาสปอร์ตบ้างนะคะ แต่ว่านานๆถึงจะเห็นครั้งค่ะ ปกติคนยุโรปในแต่ละประเทศก็สามารถขับเข้ารถเข้าออกได้ทุกประเทศอยู่แล้วนะคะ หิมะตกหนัก ปัญหาและอุปสรรคที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ช้า ก็คือรถกวาดถนนหรือรถทำความสะอาดหิมะนะคะ แล้วก็รถบนท้องถนนก็จะขับช้ากันด้วยค่ะ ต้องใช้ความระมัดระวังบนเส้นทางมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุคือที่สวีเดนนอร์เวย์ไม่ได้มี เอ่อ อาสาสมัครมาช่วยซ่อมรถให้เราตามทางนะคะ ต้องจอดยืนรอนานมากๆ แล้วก็อากาศหนาวแบบนี้ก็ไม่ควรจะเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น แต่ละคนก็จะขับรถด้วยความระมัดระวังค่ะ
ชมความงามของหิมะขาวๆฟูๆจ้า หิมะสูงมากประมาณ ห้าสิบ เซนได้นะคะ อันนี้เป็นต้นเมเปิลที่ใบเขาร่วงหมดแล้ว พอถึงหน้าหิมะ วันไหนที่หิมะแบบตกเป็นขาวๆฟูๆ ก็จะไปเกาะตามต้นไม้แบบนี้ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งค่ะ และอากาศก็หนาวมาก สามีมาส่งที่สถานีรถไฟแล้วค่ะ อ้าว ไปแล้ว หิมะสูงมากแม่ วันที่หิมะโปรยปลายทุกคน โห หิมะหนามากอะ ไปทำงานกันจ้า รถไฟมารอเราเลยวันนี้ดีงามมาก
มาถึงสถานีรถไฟแล้วขอแวะไปร้านดอกไม้ก่อนนะคะ ไปเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ดอกไม้สวยๆ แล้วก็รอรถเมล์ด้วยค่ะ เดี๋ยวรถจะมาประมาณ สองสาม นาที ตรงนี้เป็นทางผ่านร้านดอกไม้ร้านใหญ่ ในสถานีรถไฟอุสโลเอส ออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ค่ะ
แวะมาเติมความงามของดอกไม้ที่ร้านนี้นะคะ ดอกไม้สวยแล้วก็เปิดตอนเช้าสถานีรถไฟออสโลเอส ในเมืองหลวง ประเทศนอร์เวย์ค่ะ
วันนี้หิมะตกหนักมาก แต่ว่าบรรยากาศในเมืองหลวงจะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่มีกองหิมะ เพราะว่าแต่ละตึกแต่ละอาคารจะมีเครื่องทำความอุ่นข้างในค่ะ บรรยากาศข้างในตัวเมืองก็เลยไม่ค่อยหนาวมากนัก ไม่มีหิมะกอง แต่หิมะก็คือตกอยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถเมล์ไปทำงานค่ะ จากสถานีรถไฟก็เดินทางไปอีก สิบ นาทีถึงที่ทำงานนะคะ
มุมสูงจากที่ทำงานค่ะ วันนี้อุณหภูมิลบสิบห้าองศา เป็นวันที่หิมะตกหนักมากเมื่อคืนนี้ค่ะ ที่นี่คือออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงครึ่ง จะเริ่มเห็นแสงสว่างเล็กน้อย วันนี้น่าจะได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ หน้าหนาวช่วงเวลาของแสงสว่างสั้นมาก บางวันก็ไม่มีพระอาทิตย์เลยค่ะ จะอยู่แบบสลัวสลัวมืดๆแบบนี้ วันที่หิมะตกจะไม่หนาวเท่าตอนที่หิมะหยุด ไอความหนาวจากหิมะก็คือไอความหนาวจากน้ำแข็งดีๆนี่เองค่ะ ส่วนวันที่หิมะตกอุณหภูมิจะอยู่ที่ศูนย์องศาถึงลบสองลบสาม เรียกว่าไม่หนาวเท่าไหร่จ้าสะเก็ดของหิมะสวยเนาะทุกคน เกาะที่กระจก เหมือนฟรอเซในการ์ตูนเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ ประกายเป็นดอกไม้ สวยมาก น่ารักมากเลยค่ะ
เก็บความงามของธรรมชาติในช่วงหน้าหนาวมาให้ชมนะคะ แล้วพบกันอีกครั้งที่บ้านตอนเย็นหลังเลิกงานเลยจ้า มาดูความเป็นอยู่กันค่ะ ตอนนี้นะคะชอบซื้อพริกที่ห้างฝรั่ง อ่า ยูโรแคสสวีเดนค่ะ แพ็คละ ยี่สิบห้า โครนก็ประมาณ เจ็ดสิบ บาททุกคน เจ็ดสิบแปดสิบ บาทได้กี่เม็ด ค่าครองชีพแพงจ้าแม่ ทีแรกคิดว่าพริกสเปน เพราะว่ามันเผ็ดร้อนมากค่ะทุกคน ปรากฏว่ามันคือพริกเนเธอร์แลนด์ เผ็ดระดับสอง มี มีความเผ็ดละ เอ่อ ห้าระดับ แต่โอ้โห จะบอกว่า <laughs> เผ็ดแสบ มันไม่อร่อยเหมือนพริกไทยนะคะ พริกชี้ฟ้าบ้านเราคือเผ็ดอร่อยอ่ะ อันนี้มันเผ็ดแสบ เผ็ดแบบร้อนมาก นี่แหละ แปดสิบ บาทแล้วค่ะทุกคน ยี่สิบห้า โครเนอร์ แปดสิบ บาท สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม เม็ด แปดสิบ บาทจ้า ส่วนวันนี้ก็เป็นเมนูของเหลือที่ค้างในตู้เย็น เมนูก่อนที่เราจะกลับไทยนะคะ ลูกชิ้นปลากับไส้กรอกเราจะมาผัดโหระพาใส่พริกสดกันค่ะ ทำกับข้าวสำหรับสองวันค่ะ จะได้ไม่ต้องทำทุกวัน แต่เราจะกินตอนเย็นวันนี้ด้วยนะ รอดูว่า จะได้เป็นกับข้าวสองวันไหม ตอนนี้ต้องประหยัดอาหารนะคะทุกคน ไม่ทำไปแจกเพื่อนกินจ้าทุกคน เงียบเงียบเงียบ อ่า ถ้าเราทำไปเผื่อเพื่อนเนี่ยคือเราใส่กล่องไปกินวันเดียวเลย ให้เพื่อนกินด้วย แต่ถ้าเราใส่ข้าวไปด้วย <laughs> เพื่อนจะไม่กินกับเรา ตอนนี้เรากำลังจะกลับไทยค่ะ เรา เราไม่อยากซื้อกับข้าวเพิ่มนะคะ เหลือเวลาอีกแค่ สองสาม วันเองค่ะทุกคน วันก็เลยพยายามกินของเก่าให้หมดก่อนนี่ ลูกชิ้นปลาชอบมาก หาซื้อได้ง่ายนะคะแม่ๆ ห้างใกล้ๆบ้านเลย ห้างทางผ่านที่เราเลิกเลิกเลิกงานเราแวะได้ทุกวันค่ะ ถุงละเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบกว่าโครนน่ะ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด ถุงละประมาณ สองสามร้อยบาท
ใกล้เสร็จแล้ว อืมน่าจะเสร็จแล้วค่ะ เครื่องที่เราจะใส่นะคะ นี่เลย หอมหัวใหญ่ พริกสด กระเทียม แครอท เลือกที่จะไม่โขลกพริกกระเทียมนะคะทุกคน มันจะฉุน ได้ข้าวกล่อง สองกล่องนะคะ สองวัน ตอนเย็นเราจะได้ไม่ต้องทำค่ะ นี่มาชิมกันค่ะทุกคน อร่อยอยู่แล้วแหละ ลูกชิ้นมันอร่อย อืม เป็นเมนูโปรดในร้านข้าวแกง ถ้าเห็นผัดลูกชิ้นปลานะคะ จะเลือกก่อนเป็นอันดับแรกเลย เราตามมาด้วยผัดฉ่าใบกระเอ่อผัดฉ่าปลากระเบนจ้าแม่แม่ใครเคยกินมั่ง ชอบมากเลยค่ะ แต่ว่าทำไม่เป็นแล้วไม่รู้ว่าเขาเอาปลาอะไรมาทำด้วย เอามาทำยังไง ที่มันเป็นแบบ อ่า คล้ายๆกับสับๆผงๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวหารูปมาให้ชม กินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปแพ็คข้าวกล่องกันจ้า
มาดาม บ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน